ทีนี้ครับ ทักษิณจะเหลืออะไรมันก็เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ ผมมองว่าทักษิณก็ต้องมองตรงนี้ออกเหมือนกันถ้าผมมองออกคุณทักษิณก็ต้องมองออกนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ยอมเกมนี้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นโมเดลแรกที่น้องก็วางไว้เพราะว่าเราเป็นรายการวิเคราะห์นะครับพยายามจะเปิดทางเลือกเยอะๆให้พี่น้องกลับไปนั่งคิดที่บ้าน นะครับ ผมเชื่อว่าโมเดลสองแล้วก็ท่าทีของนายกทักษิณที่เกิดขึ้นญี่ปุ่นและจีนเนี่ยมันเป็นท่าทีที่ไม่ใช่ยอมนะครับหลายคนบอกการบินไปพบเนี่ย เอ่อมันเป็นเอ่อเป็นไปได้นะครับเรื่องของการพูดคุยกันที่จีนระหว่างประวิตรวงษ์สุวรรณกับคุณทักษิณ นะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าจะเกิดการคุยอะไรกันที่นั่นหลังจากที่มีการขยับเขยื้อนของฝ่ายอำมาตย์แล้วก็เรื่องของสวชและผมเชื่อว่าการกลับมาของคุณประวิตรครั้งนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรบางอย่าง นะครับ อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราต้องจับตาดูว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้คืออะไรถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในการผ่อนปลนอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือ super deal มันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็มีการต่อรองระหว่างสองฝ่ายโดยมีทหารเนี่ยครับเป็นกาวใจ โดยมีทหารเนี่ยนะครับคสชตัวนี้รับเงินทั้งสองฝั่งนะครับ happy ทั้งคู่ก็กลับมาเกลี้ยเสียกันนะครับทีนี้ก็ต้องดูนะถ้าพบกันอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งผมคิดว่า บางทีอาจจะไม่ใช่การพบกันนะครับแต่เป็นการจัดจังหวะของคุณทักษิณ และคุณยิ่งลักษณ์ให้เกิดขึ้นและจังหวะนี้มันบังเอิญสอดคล้องกันสามส่วน นะครับการเดินทางของคุณปูเนี่ยมันไปสอดคล้องกับการเดินทางของคุณประวิตรเหมือนกันแล้วขณะเดียวกันก็สอดคล้องกับการเดินทางของนายสนธิลิ้มทองกุลเหมือนกันนะครับซึ่งจะเดินทางไปฮอกไกโดซึ่งเป็นเป็นเป็นวันเดียวกับที่คุณปูเดินทางไปญี่ปุ่นเหมือนกันก็มีเกิดกล่าวลือว่ามีการไปพูดคุยกันนะครับกับคุณสนธิ แต่นี้ผมดูจากคำสัมภาษณ์นะครับของลูกชายคุณสนธิ เรื่องของการไปฮอกไกโดของสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยมีเหตุมีผลพอสมควรนะครับเรื่องของ ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ นะครับซึ่งบังเอิญซึ่งผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าถ้าเป็นการ set up ก็ต้องเป็น set up ของทางฝ่ายคุณทักษิณนะครับเพื่อให้ timing มันตรงกับตรงนี้แล้วก็ตรงกับคุณประวิตร นะครับซึ่งภาพที่เห็นก็จะเห็นว่ามันจะกระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ของ พูดไปก็จะยังไงฮะเอาเป็นโมเดลเท่านั้นนะ คุณจะเห็นว่าภาพนี้มันกระทบกระเทือนของความไว้วางใจระหว่างอำมาตย์กับทหารอีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้าเกิดว่าการไปบินไปจีนคราวนี้เนี่ยประวิตรไปโดยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดจะไปพบทักษิณนะครับแต่ภาพที่เห็นเนี่ยผมถามว่าฝ่ายอำมาตย์นี่ก็จะเชื่อไหมว่าไม่ได้พบ แล้วพบแล้วคุยอะไรกัน สิ่งเหล่านี้นะครับ ฝ่ายอำมาตย์อาจจะไม่กระทบกระเทือนอาจจะมีความมั่นคงนะอาจจะต่อสายตรงกันนะครับรับทราบเรื่องความจริงแต่สิ่งที่กระทบกระเทือนอย่างยิ่งนั่นคือเรื่องของประชาชนฝ่ายตรงข้าม ประชาชนฝ่ายอำมาตย์ที่ที่อุตส่าห์เป่านกหวีดแล้วก็เอาขึ้นมานะภาพเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกระเทือนมวลชนนะประชาชนฝั่งนู้น นะครับซึ่งผมก็เคยพูดว่าการที่หายไปนะครับ เพื่อให้เป้าหมายของการโจมตีเนี่ย มันชัดเจนขึ้นนะครับ คือ เอ่อเคยวิเคราะห์ว่าการที่คุณหลบนะครับคือไม่ออกมาเนี่ย คือผมเคยพูดว่าไม่ใช่ผมนะครับประเด็นนี้จริงๆผมเคยได้ยินเรื่องของผู้ใหญ่พูดกันนะครับว่า บ้านเมืองเราวันนี้นะครับถ้าประชาชนยังแยกสองสีเนี่ยเราไม่มีวันจะทำให้เกิดความสงบแล้วก็ประเทศไทยจะเดินหน้าไปได้ไม่มีทางถ้าประชาชนยังเป็นสีเหลืองและยังเป็นสีแดงอยู่นะครับนั่นหมายความว่าคุณปูขึ้น สีเหลืองก็โค่นนะอำมาตย์ขึ้นสีแดงก็โค่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากชนะเบ็ดเสร็จในวันนี้นะครับ ต้องทำให้ประชาชนนั้นเป็นสีเดียวกันก่อนนั่นหมายความว่า ผมว่าก็ต้องย้อนกลับไปดูครับความขัดแย้งสีแดงไม่มีปัญหาครับ สีแดงไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาสมมติว่าท่านนายกปูขึ้นเนี่ยสีแดงไม่มีปัญหาคนที่มีปัญหาเนี่ยคือสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สีเหลืองเนี่ยนะครับ อย่างเดียวเลยวันนี้ถามว่าคนสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยมีความคิดส่วนใหญ่ตรงกันนะคือไม่ชอบรัฐประหาร เขาก็ไม่ชอบนะครับฝ่ายสลิ่มเองเขาไม่ชอบนะการรัฐประหารเขาก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องของการยึดอำนาจซึ่งมันไม่ถูกต้อง นะครับเขาไม่ชอบหรอกครับเศรษฐกิจที่มันพังอยู่ณขณะนี้ เขาไม่ชอบหรอกครับไอ้รัฐบาลวันนี้เขาก็นั่งดูอยู่ว่ามีคอร์รัปชันขนาดไหนนี่ล่าสุดประยุทธ์มีแฉออกมามีตั้ง มีเงินซุกเป็นเกือบห้าหกร้อยล้านนะประยุทธ์เนี่ยตอนนี้ปปชออกมาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็น้องชาย ทุจริต ไมโครโฟนผมก็เชื่อคนเสื้อเหลืองแท้ๆเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้ แต่ปัญหาของเขาก็คือว่า เขาเกลียดทักษิณมากกว่า นี่คือคำถาม นะเมื่อไปถามตรงนั้นบอกไม่ชอบชอบไหมรัฐบาลอภิสิทธิ์ชอบไหม ไอ จี ที สองไม่ชอบหรอกนะครับแล้วทำไมเป็นคนทักษิณก็บอกว่าเกลียดทักษิณมากกว่าพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เอาคุณทักษิณถอนตัวออกไปจากวงตรงนี้นะครับมันหมายถึงว่า อำมาตย์นี่พยายามผูกเป้าให้คนเหล่านี้เกลียดทักษิณละเกลียดทักษิณละนะครับถ้าทักษิณหายไป เขาก็จะไม่รู้เขาเขาก็จะไม่มีทักษิณแล้วเพราะฉะนั้นพอไม่มีทักษิณปั๊บเป้าที่เขาจะมุ่งไปหาเนี่ยมันมันจะไม่ทักษิณ มันจะกลายเป็นย้อนกลับมาหา กลุ่มรัฐประหารวันนี้คือทหารที่นั่งอยู่ขณะนี้ เพราะฉะนั้นทักษิณก็เลยหลบไปนะคนเหล่านี้กำลังหันตัวเองหันมาหานะครับกลุ่มทหารเหล่านี้และวันนี้โผล่มาอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าไปคบกับทหารด้วยซ้ำ นะแล้วก็มีเรื่องกระแสข่าวลือเรื่องคอสชในสมคบกับทักษิณทำโครงการจำนำข้าวอะไรก็แล้วแต่ มีข่าวลืออย่างนี้มากมายนะครับ จะเกิดผลยังไงมั่งกับมวลชนของฝั่งนู้น ใช่ไหมฮะขณะนี้ประชาชนถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงแนวโน้มคือประชาชนสองสีมันกำลังจะรวมกันแล้วก็โค่นทหาร นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองตรงนี้ผมบอกว่า เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่จีนแล้วก็ญี่ปุ่นเอ่อ ทีนี้มันมีการจับ เอ่อการไปประเทศจีนครั้งนี้นะฮะ คือไม่ธรรมดาเลยมีคนก็มีการถ่ายภาพของคุณทักษิณเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ภาพเหล่านั้นมีนัยยะทั้งสิ้นนะ คือถ้าเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราดูภาพไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนไปไหว้พระอะไร เราก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับมันก็เป็นการไปไหว้พระธรรมดา แต่ถ้าเป็นนักการเมืองดูหรือเป็นนักการเมืองระดับชาติดูเนี่ยเขาจะรู้ครับเพราะคนที่ยืนข้างหลังเนี่ยนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลยนะแต่ละคนนะ อย่างมีภาพหนึ่งนะครับถ้าเป็นการเป็นเป็นการไหว้พระของคุณทักษิณแต่คนที่ยืนข้างหลังเนี่ย คือเป็นเป็นอดีตเอกอัครราชทูตจีนนะครับประจำไทยคนที่แล้ว นะครับชื่อว่ากว้านหมู่ นะครับคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลในวงการกระทรวงการต่างประเทศของจีนมาก แต่ยืนอยู่ข้างหลังนี่เราไม่รู้จักนะครับเราดูแล้วก็แค่ว่าแต่ว่าคนในวงการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนต่างประเทศเองก็แล้วแต่ ก็จะเห็นคนนี้อยู่ในภาพซึ่งไปกับคุณทักษิณ นะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้เนี่ยครับผมบอกให้ว่าการเดินทางไปของประยุทธ์ซึ่งจะเกิดความเชื่อมั่นว่าจีนเนี่ยเข้าข้างคสช.หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากภาพนี้ที่ออกไปมันมันกลายเป็นลดลงมาเหลือครึ่งเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังบอกว่าคุณทักษิณสู้อยู่นะครับวันนี้ไม่ใช่ไม่สู้เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกไม่สู้ก็จะยอมอย่างโมเดลแรกเนี่ยผมว่า ผมผมเชื่อโมเดลที่สองนี้มากกว่านะครับจากที่เห็น แล้วการเดินทางของนายกปูเนี่ยหลังจากที่ปณิธานเข้ามาช่วยเนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันนะครับ คือพอปณิธานเข้ามาเนี่ยก็บอกเลยคสช.การที่ให้ปูไปต่างประเทศสองครั้งเนี่ยมันชิบหายนะครับคุณรู้ไหม <laughs> คือครั้งแรกเนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณปูไปเนี่ยก็เหมือนไปเที่ยวธรรมดาแต่ไปแล้วไปเยือนทั้งหมดเจ็ดประเทศนะครับคือ คือฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมนีเบลเยียมสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับคือมีการไปพบพบปะกันสามทวีปสามยุโรปเลยนะครับเรียกว่าคืออันนี้เขาเข้าไปหมดแล้วรวมรวมสองครั้งนี้ด้วยนะ จากการไปสองครั้งสองครั้งนี้ไปเยือนอะไรบ้างฮะคือหมายความว่าครั้งแรกนี่ไปฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมนีเบลเยียมนะครับสี่ประเทศ อ่าแล้วมีสหรัฐด้วยนะฮะ อ่าครั้งหลังนี่คือญี่ปุ่นกับจีนก็เท่ากับว่าสองครั้งเนี่ยไปเยือนเจ็ดประเทศที่มีซึ่งมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็เรียกว่าการไปพบตรงนี้มันเป็นเป็นเป็นทำให้เห็นชัดเจนเลยว่า ไอ้ประเทศเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นซีปึกกับคุณเขาก็แค่ทำการค้ากับคุณนั่นเองนะครับโดยเฉพาะจีนกับญี่ปุ่น นะครับแล้วก็การที่คสช.คิดว่าจะเล่นตัวนะฮะจะเอาโครงการ สามจุดสาม ล้านล้านล้านเนี่ยเอามาเป็นกุ้งฝอยไปตกปลากระพงเลยผมก็ ก็ต้องคอยดูว่าปลากระพงตัวไหนเขาจะกินของคุณหรือคุณจะโดนแฮปไปทั้งคู่ก็ต้องอยู่ที่เกมการต่างประเทศซึ่งจะซึ่งเก่งของเขาไหมก็ต้องคอยดูนะฮะ นี่ดร.ปณิธานเนี่ยเขาแนะนำรัฐบาลทหารเอาไว้เหมือนกันนะครับ ก็มีข่าวออกมา ปณิธานเนี่ยให้ให้การสังเกตของการเดินทางไปนอกของนายกปูเนี่ยแล้วก็ แล้วก็เตือนคสช.เหมือนกันนะครับว่าการอนุญาตให้คุณปูออกไปนอกประเทศเนี่ยต้องมีการทักท้วงแล้วก็ซ้อมนะฮะแล้วก็ ก็ต้องตีกรอบให้ชัดเจนมากกว่านี้หรือไม่การอนุญาตก็ต้องไม่ง่ายแบบนี้นะครับนี่คือคำที่ปณิธานเนี่ยแนะนำทางทหารไปแล้วก็ออกมาเป็นข่าวนะครับ แล้วปณิธานก็บอกชัดเจนเลยครับเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้สนับสนุนและเป็นการทำลายขวัญ ของฝ่ายที่ สนับสนุนคสช.นะฮะ <laughs> นี่คือการประเมินของของปณิธานนะครับ อ่ะนะครับนี่คือเรื่องของการเดินทางแล้วก็เยื่อมเชื่อมไปถึงเกมโลกล้อมประเทศต่างๆนะฮะ นะครับพี่พี่ได้ซันเมย์จะเสริมไหมครับผม
ก็จะสอนว่าคุณ ลิมอ่ะ สนธิลิมเนี่ยเขา บางทีก็มีเสียงนินทาว่าเอ๊ะเขาจะมาเป็นผู้นำไอ้นปชเนี่ยมันมันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนคุณคุณโด่งทราบไหมครับ
เป็นเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ผมก็คิดว่าอย่าง
คือถ้าเราเพี้ยน ใช่เป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะคุณถ้าเกิดว่าลองนึกภาพส่วนที่ลิ้มขึ้นมาดำนปชเลยครับเสื้อแดงจะตามไหมคนเสื้อแดงก็จะตามไหมก็จะเอาหินเขวี้ยงมากกว่านะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นข่าวลือซึ่งตอนนี้ข่าวลือมันปล่อยเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีการปล่อยข่าวเรื่องคุณทักษิณ
ใช่
โดนจับที่จีนเนี่ยนะฮะมันเป็นการปล่อยข่าวที่ชุ่ยมากอะนะครับซึ่ง
ครับ
ก็สอดคล้องกับการที่เกมคุณทักษิณที่ทำอยู่ตรงนี้ นะครับคือการปล่อยข่าวเรื่องว่าจับทักษิณที่จีนเนี่ยมันมันเป็นยาหอมบำรุงกำลังใจแฟนคลับ นะครับฝั่งฝั่งเขามากมวลชนฝั่งเขาเนี่ย ฝั่งเหลืองเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งเขาช็อกพอสมควรนะฮะซึ่งภาพที่เขาเห็นคือเฮ้ยทหารทักษิณไปคุยกันที่จีน อันนี้เป็นภาพที่ผมบอกจะสูญเสียมวลชนแล้วก็มวลชนก็จะคิดว่าเอาภาพทักษิณไปแปะทหารแล้วก็กูจะเกลียดทหารนี่เหมือนกับทักษิณ นะครับนี่หมายถึงเสื้อเหลือง นะครับส่วนเสื้อแดงไม่ต้องห่วงนะทุกวันนี้พร้อมจะโค่นทหารอยู่แล้ว เพียงแต่เสื้อเหลืองนี่วันนี้พร้อมอย่างกำลังด้วยทฤษฎีนี้ผมว่าถ้าตอนนี้คนเสื้อเหลืองแล้วคะแนนนิยมประยุทธ์ต่ำลงมาเรื่อยๆเลยนะ คนเสื้อเหลืองวันนี้กำลังจะเริ่มมองทหารเป็น เหมือนกับว่าเกลียดทักษิณเหมือน เกลียดทหารกับทักษิณเนี่ยคิดว่าทักษิณกับทหารนี่พวกเดียวกันนะครับก็เหมือนกับถ้าเกิดว่าเกลียดณัฐวุฒิเกลียดทักษิณก็เกลียดณัฐวุฒิด้วยนะครับก็เหมือนกันตอนนี้ขณะนี้ถ้ามองว่าทหารกับทักษิณร่วมมือกัน
อ่า
มวลชนฝ่ายเหลืองเนี่ยนะครับเขาจะรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าเป้าเรื่องของการรวมพลประชาชนทั้งหมดเนี่ยเข้าเป็นแผ่นเดียวกันเพื่อโค่นทหาร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นภาพที่ที่เขาคงจะต้องคิดให้หนักๆเพราะฉะนั้นไอ้การปล่อยข่าวลือเรื่องโดนจับเนี่ย ครับผมว่าเป็นการแก้เกมซึ่งซึ่งต้องต้องทำทันทีอ่ะเพราะฉะนั้นมันเลยออกมาช่วยๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นปล่อยข่าวเรื่องโดนจับแล้วที่จีนอย่างเงี้ยนะไอ้แฟนคลับฝั่งนี้ก็เออนี่ไงเห็นไหมเล่าประวิตรเนี่ยบินไปรับตัวประวิตรบินไปเพื่อกดดันจีนให้จับทักษิณไงไม่ได้ไปคุยกัน
อ๋อ
นึกออกไหมฮะภาพมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
แต่ตอนนี้เป็นข่าวลือปล่อยกันมั่วซั่วคือฟังใครไม่ค่อยได้เราต้องมา
ครับ
ให้คุณโด่งไป
แล้วเมื่อกี้
กรองข่าว
ครับเมื่อกี้ข่าวเมื่อกี้ข่าวนี้เหมือนกันนะที่สนธิลิ้มจะมาเป็นนปชเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับผมเชื่อว่าเป็นข่าวปล่อยนะแล้วปล่อยกันชุ่ยนะเดี๋ยวนี้นะฮะไม่ค่อยฟังแป๊บเดียวก็รู้แล้วมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
อย่างเช่นสมมติว่าคุณจะล็อกจีนเขาจะล็อกตัวถ้าเรารู้ธรรมเนียมวิธีการปฏิบัติเนี่ยจีนจะล็อกตัวทักษิณเนี่ยมันไม่มีทางเลยทักษิณก็จะรู้ก่อนอยู่แล้วว่าจะจะจะล็อกไม่ล็อกเขาจะไม่เข้าไปแล้วครับข้อแรก
ครับ ใช่ใช่
นะเขาจะไม่ตายน้ำตื้นแบบนี้หรอกครับนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนปล่อยข่าวพวกนี้เขาไม่ได้หวังว่าข่าวนี้จะเอฟเฟกกับคนระดับสูงหรือคนที่เข้าใจกลไกเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่าข่าวนี้มันเอฟเฟกกับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องระบบก็คือประชาชนฝั่งเหลืองนั่นแหละ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของข่าวมันมันคือไปที่คนเหล่านี้จริงๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการเดินทางของทักษิณวันนี้ครั้งนี้มันเป็นยุทธวิธีที่ผมบอกว่า เป็นการโต้ตอบเกมทางการเมืองต่างต่างประเทศนะครับ กับเกมของคสชวันนี้ที่ปรับแผนเอาปณิธานมาช่วยแล้วก็มีการปรับแผนและเดินหน้าเรื่องของการสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเอาผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยเป็นตัวล่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการแถลง สามจุดสาม ล้านล้านลวงๆนะฮะซึ่งมันยังไม่มีจริง
ครับ
เป็นการประโคมข่าวเรียกว่าโปรแกนดาตัวเองนะให้มันให้มันสวยงามนั้นข้างในเน่าเฟะเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ ก็เผื่อว่าจะมีหนุ่มๆมาจีบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่มีทางเลือกแล้วต้องทำแบบเนี้ยถ้าไม่มีการลงทุนนะเสร็จนะผมเงินกู้ก็ไม่รู้จะมาจากไหน
ครับ
สามจุดสาม ล้านล้านเนี่ยผมนึกไม่ออกนะครับ
เออออก ออก ออกไปเร่ขายฝันไงครับสามล้านล้านนี่คุณประยุทธ์แกบอกแล้วว่ามันเป็นแค่กรอบวงเงินที่จะคิดขึ้นมาในโครงการก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะลงทุนสักหกหมื่นล้าน
ครับ
เอาแต่เฉพาะในงบประมาณแต่นี่ถ้าอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วว่างบประมาณเนี่ยมันกู้ไม่ได้
เออ
แล้วก็จะเก็บภาษีเพิ่มภาษีอะไรก็จะพากันวิบัติ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นว่า
ครับ
คุณประยุทธ์เนี่ย เข้าตาจนถ้าขืนอยู่ยิ่งอยู่ยาวก็ยิ่งจะไปกันใหญ่จะไปไม่รอด ทีนี้เราก็เดิน รายการมาได้เวลาพอสมควรยังตกอยู่หัวข้อสำคัญคือว่าการเดินทางไปกัมพูชาของคุณประยุทธ์เนี่ยมีอะไรที่คุณโด่งพอจะวิจารณ์ไหม
ตอนนี้ประยุทธ์มีเรื่องที่จะกัมพูชาตอนนี้นะครับที่เราจับชีพจรได้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่า
ครับ ครับ
เออมันเป็นช่วงของการต่อสัมปทานน้ำมันนะครับ
อ๋อครับ
เป็นช่วงที่กำลังพิจารณาต่อสัมปทานซึ่งก็ต้องอย่าลืมว่ากัมพูชากับไทยเนี่ยเขามีพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลซึ่งมีบ่อน้ำมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่าทีกัมพูชาที่เป็นมิตรกับไทยเนี่ยก็เป็นดำเนินการนโยบายทางการทูตซึ่งผมบอกว่าก็เพื่อผลประโยชน์ของกัมพูชาเองในการเจรจาต่อรองนะครับคือคือถ้าทะเลาะกันเนี่ย ผมว่ามันจะคุยกันยากนะเรื่องเรื่องสัมปทานในทะเลเนี่ย